พี่ว่าตามทั้งสองคนนะ
ครับ
เป็นบทขอขมาพระรัตนตรัย หากมีสิ่งหนึ่งประการใด
หากมีสิ่งหนึ่งประการใด
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ที่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากได้กระทำการ
หากได้กระทำการ
ประมาทพลาดพลั้ง
ประมาทพลาดพลั้ง
ผิดพลาดพลั้งไปบ้างแล้ว
ผิดพลาดพลั้งไปบ้างแล้ว
ทั้งในอดีตชาติ
ในอดีตชาติ
และชาติปัจจุบัน
และชาติปัจจุบัน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะขอกราบขมาภัย
ขอขมาภัย
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ไว้ณที่นี้ด้วย
ไว้ณที่นี้ด้วย
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
โปรดประทานอภัย
โปรดประทานอภัย
ให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวบริวาร
และครอบครัวบริวาร
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
สัพพัง
สัพพัง
อปะราทัง
อปะราทัง
ขมะทะเมภันเต
ขมะทะเมภันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ทวาระ
ทวาระ
กะเยนะ
กะเยนะ
กะตัง
กะตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปะราทัง
อปะราทัง
ขมะทะเมภันเต
ขมะทะเมภันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมามิภันเต
ขมามิภันเต
พี่อธิษฐานจับพานด้วยกันอธิษฐานอธิษฐานทั้งคู่นะอธิษฐานว่ากลับไปก็ขอมีโชคมีลาภ แล้วก็ขอขมาภัยที่เจ้ากรรมนายเวรอย่าได้เบียดเบียนบีทา ให้มีความสุขความเจริญลูกถึงลูกเราขอให้เป็นอภิชาตบุตรนะ มีลูกมีหลานก็เป็นอภิชาตบุตรให้ มีจิตญาณมีเทพเทวดาปกปักรักษา กลับไปก็ คล่องตัวเงินทองไหลมาเทมาสมความปรารถนาลมจิตลมใจลมปากของตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยบารมีองค์นะโมพุทธายะ ทะมะอุปยะชัยเต อาจารย์เสร็จพี่ส่งพันมาที่ผม พุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิเตโชชัยขอให้มีชัยยะกิจจังชัยยะกัมมัง ชัยยะทิริยังพระวันตุเม ครับเชิญบรมครูที่อยู่เบื้องล่างเบื้องกลางและเบื้องบนบรมครูที่อยู่ในถ้ำในน้ำบนบกจะเป็นพระภูมิเจ้าที่เจ้าขุมภาลีแม่นางพระธรณีแม่นางพระคงคาพระเสือเมืองพระโสเมืองพระหลักเมืองเรืองฤทธิ์ประสิทธิพรชัยประสิทธิเตโชชัยขอมีชัยยะกิจจังชัยยะกัมมังชัยยะทิริยังพระวันตุเมขอเชิญบรมครูทั้งหลายมารับปานกูปานนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวผม
หนูขนลุกเลย
อ้าวเดี๋ยวยังไม่จบ เอานี่มาผมส่งให้ อันนี้คนละชิ้นนะเป็น สมเด็จงาช้างมีเล็บช้างเผือกด้วยอะไรด้วยนะ ติดตัวสุดยอดแล้ว
ครับ
ผมลงแน่นะขออนุญาตนะ
ครับ ขอบคุณอาจารย์
อิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปีติ ขอเชิญเทพดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านปกปักรักษา อมนมัสสิวายะนารายเชยนมัสอมพรหมาพรหมธาดาพรหมสีพรหมเทวาพรหมโลกนมัส ลึลือเทวาจุติจุตัง โสโสปุริวาหังนานะเมตตาจิตนะเมตตาสุขโตนะโมทายะ Itipi so viseso visese buddhānāme me nātaṃ so so taṃ buddhapīti. Namo buddhāya นะชื่นโมชมพุทธมหานิยมคนทั้งหลายทั่วทั้งเมือง ท้าให้ลือเรื่องยะประเสริฐเลิศสไกล นะจับจิตโมจับใจ พุทธมีแต่คนรักใคร่ ธรรมมีแต่คนเอ็นดู ยะเมตตาปราณีนะมะ พูดจาวาจาไพเราะพิศวงหลงใหล เปรียบเสมือนสาลิกาลิ้นทอง ใช้คาถายิ้มกลับไปด้วย ยิ้มเยอะๆหน่อยนะ โอมสาลิกาลิ้นทอง พูดจาวาจาไพเราะพิศวงหลงใหล มิตรจิตมิตรใจ สัมปติจฉามิ Ehi citti ehi cittaṃ จิตมนุษย์ทั้งหญิงและชาย จงนำพาสิ่งที่ดีงาม Piyaṃ mama มุมะมุมมา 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 อ้าว กลับไปร่ำรวยเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อ สาธุ
สาธุ